วันนี้มาอยู่งาน ผ้าป่าที่วัดวังข่อยอ่ะ นี่เราลงระบบ เวทีเครื่องเสียง
เอ้า หลังบ้านเหมือนกัน
ไปข้างหลังเลย
เอาไว้ใต้บ้าน ไว้ใต้บ้านก็ได้
เอา เขา
จะรอดจะรอดฝนหรือเปล่าวะเนี่ย ฮะ
รอดเอารอดรอดรอดต้องรอด
จะรอดฝนหรือเปล่า โอ้ดูสภาพ ยังดีที่เป็น ยังดีที่เป็นพื้น พื้นแข็งนะ เป็นดินแต่ว่าเป็นดินแข็งครับ นี่เราวงเราลงเป็นแบบเวทีย้อนยุค สิบสองเมตรครับ
พี่คนหยิบใส่ไม้เท้า
ขาดไว้ขาดไว้
โอ้โหเพชรไม่ใส่เสื้อแขนยาวเลยนะ
ไม่เอามาแล้ว
อ้าว
พี่ที่บอกเอาชุดใหม่มาผมว่าเอาใหม่มาสดเลยนะ
โอ้ยไม่เอาชุดชุดแขนยาวเอา
แต่นี่มันอะไร
มีแต่แขนสั้นอะ
แขนสั้นสู้ชีวิตอ่ะ
เอาไว้ฝั่งละเอาไว้ฝั่งละตัวเพชรเอาไว้ฝั่งนี้ตัวนึงฝั่งนู้นตัวนึง โอ้โห
อะไรวะ
ฝาร้องหรืออะไรวะ ฮะ
ไม่ได้ดอกนะ เอา เอาอันเดียว
มา
ตั้งโต๊ะ power ลงก่อนเลยป่ะ
เฮ้ยเอาระบบไฟลงก่อนดิเอาระบบไฟเราลงมาก่อน
พวกนั้นมาเอาไว้หลังบ้านให้หมด
เอาระบบไฟมาไว้ฝั่งนู้นก็ได้
เรื่องมาไปช่วยพี่จุยกน้ำ
ฮะ อ๋อโอเคใส่เอาล้างใส่น้ำแข็งมาไหม
อือฮะใส่น้ำมาด้วย มีน้ำมาด้วย
ไว้แม่งใต้เวทีมั้งหลังไฟ
เฮ้ยเอาไว้ข้างหลังก่อนเดี๋ยวเราติดเลย
นี่แหละ จะดันเข้าไปเนี่ย
นะ รอดได้เลย รอดได้เลยวะ
แกะไม่ออก
โอ้ ไฟประดับก็กำลัง ติดกัน
อะไรนะ
โอ้โห
ไอ้ได้ใจดีขึ้นมาคอมเมนต์
เดี๋ยวลงที่สองหลังเลยไง
รอใจดีก่อนรอคนใจดีก่อน ผมหาที่ไว้ก่อนเดี๋ยวดันเข้าไป
เผื่อเผื่อมีฝนเนาะ ใช่ไหม
ไว้ใต้
มันร้อนด้วยเนี่ยวันนี้ตกแน่เลยอะ ดูแล้วอะ ถ้ารอดได้ปาฏิหาริย์เลยวันนี้
เดี๋ยวต้องเละเมฆเยอะเลย
อืม
เอา เอาเจ้าลงทีเดียวสองหลังเลย
นะมีแม่ครัวบอกด้วย นะ
หืม
มีแม่ครัวบอกด้วยว่าทำอันนี้เสร็จ
แล้วมาทำที่อะไรใกล้แท้ล่ะ ดันนี้ถอยหลังไป เอาสักใกล้เลย ไม่ได้โดนไปยั
รออะไรวะ
เฮ้ย
มอง เป็นมองอย่างดีนะ
อุ้ยเบาไหม
นี่ไปไว้บนลังดำอ่ะ
เอาไปวางไว้บนลังสโตบนี่ก็ได้พิมพ์
ไว้ใต้บ้าน
พูดพูดจานนะเว้ย นี่พอ
ฮะ
พอพอ
แล้วเนี่ย แล้วเนี่ย
นี่เลขาไอไอไอลุงพันลง ไอลุงพันลงได้ทุกอย่างอ่ะ
โอ้โห
เฮ้ย วางยากันได้แล้วไง
เดี๋ยวมา
ไปครับคลิปนี้จะจบไปแค่นี้ก่อน
เอาไหน
เดี๋ยวมาอัปเดตอีก